อู้เก่งยำปากเลย
ไปดิ
เอาแล้วเอาสดแล้ว
เริ่มดำนี่คือขาวเลย
จังหวะ เดี๋ยวคนเบิ่งก่อนคนเบิ่งก่อน โอ้โหเฮลิคอปเตอร์
ไปจอดอยู่หน้าเฮือนกู3-4คันเอาบืนโน่นขึ้นมาไปจอดตับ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 มาเด้อ
รถจำกันอยู่ทางออกกันเนาะคุณหน่อย
มาไงได้บ่ครับ
เออวางเขาออกมา
โอ้
โอ้สภาพเห็นรถ
โอ้มาแล้วครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้โอ้มื้อนี้มากินย่างหมูครับ
มัน รถหกล้อจับก็รถปิกอัพ
โอ้ เดี๋ยวกำลังย่างหมูกันครับ
รถหกล้อไปตะทางสะตะพังโรงงานไปละ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รถมูลใครที่ตัวจนได้เอา ยางแตกมาจนเขาได้เอาอันรถอันนั้นยกไปยกนะ
ครับ กำลังย่างหมูกันครับช่วงนี้จวดจวด
มันเอียงกัน
ตอบคอมเมนต์ <laughs> จวดจวดครับพี่น้อง
มันพี่บ้าได้เพิ่งบอกกับโทรศัพท์เลย
เนาะ บ้าก็บ้าอะไรเราเว้ย มาครับมื้อนี้อยู่กับยอดครับ ขับรถ10 ล้อครับ มื้อนี้ผมนั่งเที่ยวเดียวผมลงเลยมื้อนี้
เป็นหยังคือลง
โอ้บ่เป็นหยังครับ <laughs> เอาอิหยังล่ะไป
พี่น้องผู้ใดมาหา ไปแล้ว
ลูกสาวได้ก่อน
รอชุดหนึ่งสีขาว
ลูกสาวอยู่นั่นครับผม
รอชุดหนึ่งสีขาว
สาวอยู่นั่น สาวอยู่นั่นครับ FC จากชลบุรีครับผมขอบคุณมากมากครับผม
หน้าก็คือขาว
ครับ
หน้าคือดำๆคือขาวเลย
อ๋อเขาได้ยินเลยเด็กเขา
เอาบ่
เอ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เชิญเชิญค่ะ
ได้ละ
อืม อาจารย์มาได้บอกพี่บอล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวนายก
พ่อบุญ
เชิญเชิญเชิญ
มา ร่วมงานเปิดงานบ้านโพนนี่แหละ
พิซซ่าป่ะ
พิซซ่าหวานบ้านโพนนี่แหละ
ก็ยิ้มเปื่อยๆใช่กันเถอะ จากกันวะ
เออ เออ
เอาหวัดดีที่รักว่าซั่น
ว่า
ก็ได้นั่นก็ได้
อะไร
เลิกแล้ว
ที่รักใครล่ะ
จานเส้นมันนะ
จ้า
ยานี่ท่านอันนี้ไหวยังนี่เนี่ยโบนี่
จ้าค่ะ
5 30
ไหว ซื้อเป็นตะยานละบาท
5 30
นี่เดี๋ยวไปอยู่นครกิน
ใส่น้ำผึ้ง
อายุ40สิบ่อันกินละอายุสิบ่ลดลงมา30บ่เนาะบาท
ไว้กันรถนี่แหละเนาะ
เป็นไงเนี่ย
กินที่ว่าหมูดิบ
ล่างไปเรื่อย
ดิบอยู่ เออหมูดิบอยู่ สวัสดีครับบอลลี่
นั่งก็ค่ะ
นี่เบิ่งครับ
เหนียว ไปตลาดไปหาหมูมา
กำลังย่างหมูครับ
เอาหนูใส่มาปิ้ง
เป็น ติดเก่ามากกันล่ะ
ฮะ เอา
ตลาดนัด
หนูใส่มาปิ้ง
ว่าติไปเรียนน้ำเด้อครับมาแล้วครับยินดีต้อนรับครับผมมาแล้วครับผม
หนูสินั่นนี่ เนี่ย
ใส่
เอาเพื่อเสียสองขอในหนู
โอ้ย
หักคือเก่าว่าท่านโอ้หักไหนเนาะหักคือเก่าขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่ยังหักกันอยู่
เปิดแล้วเหรอคะนี่
แล้วเปิดแล้วก็ย่างรองานแล้วก็มา
เงินบอจะยัน
ไม่ถามกันเรื่อง
เอาคือ
มาไป
อย่างนั้น
ว่าเป็นฟังกันไปเต้น
ถามกันเรื่องอย่างนั้นดิ
ปานละ
รู้เรื่องว่าเขาลืมตา
คือว่ากันเต้นอันนั้นนะพระเจ้า
ดังก่อน
สวัสดี
ได้ก่อน
สวัสดีครับ FC ด้านสร้าง
ว่าเต้นละโมงเจ้า
โอ้
ด้านสร้าง
พระเจ้า
ยเต้นจังได
ด้านสร้างใช่ปะ
ด้านสั่ง
มาเปิด
จังแล้วไอ้ยิ่งจะซื้อได้ตัวหัน
โทษน้ำเหรอ จะให้รอบผลกลับนะ
ด้านสั่งมันอยู่ทาง
ร้านไหนแล้ว
บ่ต้องเอาหยังมาครับเอาแต่ตัวกับใจมาเลยครับผมถ้าสิมาเล่นครับผม
ร้านไหนแล้ว ไหว โอ้ด่าก่อนท่านเดียวเลย
มาเลยครับเด้อ
หาจะขั้นกันบ่ได้ไปตาย
ยินดีต้อนรับครับทุกคนครับผม
ตัวมีเงินที่ ได้ซื้อตลอด
นี่ขอที่ซื้อไปไว้ใส่คันละแสน
มันบ่อึดเงิน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเบ้า คนนิวัฒน์คนละวัด
รถเล่นเนี่ย ได้มากหรือว่าซื้อไว้ก็ได้เลย
มาสูงง่ายนะครับนี่มาสูง
รับประกัน จะไปเห็นใส่หลายเลย
ฮะ
ท่านได้สุดอยู่
เดี๋ยวหลายโอ้ยหลายดอก
ท่านได้สุขอยู่ครับ <laughs> ยิ้มใส่กันปูปูปุย คุณน้อยเจอกีฬาครับ
มื่อนี้ยังก็โดนรถกัน
อ๋อรถเอียงคางครับ รถเอียงกลางมัน กำลังดี
ขายดินน้ำมัน
เลี้ยวไปแต่อีกงานเอาแล้ว กูแล้วอีกงานรถไปอยู่แล้ว
ใคร
ขึ้นวิทย์โอ้ย
ไปขายมือละ
เกือบปิ่นเลยคนว่า
10 เที่ยว20เที่ยวอยู่
เพราะว่าตัวอยู่ทางไม่โค้งกับสายอยู่ว่างูลอยน้ำ
ขนาดโลละ 500 ก็ให้
เออไปหาต้นกล้วยมันเลย
อร่อย
คนเคยเบิ่งกระจกหน่อยไปเบิ่งกระจก
แล่น มือนี่ก็
กระจกใหญ่ตัวแห่งดี
พ่อขับก็ได้16เที่ยว
กินอันนั้นบ่ได้กินเรากินเบียร์อยู่บ่
อยู่บ้านในผลครับผม
ว่าเท่าไปถามมันวัดอะไร
เอาเราบ่เรือเบียร์
เสีย
เบียร์แล้วมา
เบียร์เนาะ
เอามาหลายเลยมาสองสามขวดป่ะ
เบียร์3 ขวดเรียว
เอาครับ
พอเลย
นะครับ
เอาเรียวเนาะเรียวสร้างเรียว เอาสร้างเอาสร้างเอาสร้าง น้ำแข็งมานั่นนั่นล่ะ นี่บ่น้ำแข็ง
ต้องไปเป็นระบบเลยฮะเป็นระบบ
น้ำแข็งมานั่นนี่ล่ะ
มวนละชั่วโมง ก็ค่อยเอาปีปากไปปัดมา ไปใส่กับบ่มวนเมื่อยไหม งาน
งานเกี่ยว
รอจากเจ้าของเขา
งานเกี่ยวงานเล็ก
โอ้โอ้
เราจะขับเอง น้องตรงนี้ฮะ
มาครับมา ย่างมุ้งกันครับผม
สอบอยู่ซุมื้อ
ตีซี่สวัสดีโอ้ตีซี่ป่ะครับตอนนี้
สอบต้องใส่อยู่เพราะปานนั้น เดี๋ยวนี้ก็
ประมาณ6 โมงแรงครับ
เหลืออยู่ในร้านเนี่ยสองคัน รถไถคันหนึ่งกับรถหกล้ออีกคันหนึ่ง เขา เก็บ อันนี้ เอาหกล้อคันหนึ่งไปแล่นที่หน้างานเนาะ ฮะ
แต่ของ เอาไปใส่
พอแล้วขั้นเอดำ
เขาจับเก๋า
มาแล้วครับกินน้ำกันมานี่
อันหนึ่งเอาไปส่องเครื่องมันดีๆกันมันสอบ รู้เหรอก็มาไปหามัวสุดเก่าก็มาหอดอยู่หัน
โอ้ โห
สวัสดีครับ
ไล่เอาบ่
ไม่ไหวเลยเสีย
รอแล้วมันยากสีเก่าอันเสือกี่ไรมันบอกมาขายเขาอยู่
คิวเจ้า คิวเจ้า
เอานั่นเมือง
โอ้แต่แนวเนี่ย
ไปใส่หมด
งานกีฬาสามชัยมือไหน
5 6 7จ้ะวันที่7เป็นมือสุดท้าย
เจ็ด งานคนไทย เจ็ดงานคนไทย
บัดนี้ไอ้บ้าน มันต้องสร้างเขาว่าโอ้ตรงกับงานอำเภอสามชัยเขาว่า
แม่นค่ะแม่นค่ะตรงกันเลยเป๊ะเลย
โอ้ลืมบอกโทรบอกบอดี้
งาน งานไผงานมันโลด
อยู่พี่บ่
จ้ะ
อยู่พี่เลยที่ งานไปงานมันเลย
งานไผงานมันโลด
ย่างหูหมูครับตอนนี้
งั้นไปงั้นมันก็แล้วแต่แล้วตาบนที่ไปพุ่นกับตาบนไปตัว
เพราะว่ามัน
ตัวคุณหนูมันไป
พร้อมกัน
อะไร
คนหนูมันไปบ่ได้
มันกินเมากินนี่แล้วมันแบบ
เข้าใจโยงงานไปงานมัน
ขับรถขับเรือมัน
อายุ
อยู่ในกันที่บ้านในบนครับผมตอนนี้
เข้าไปละอ่อนละอ่อนแล้ว
จ้าจานนะแม่ลูกจานไม่ใช่หมูนะลูกเอ้ย
ปีสองปีขับรถ
ได้ บอส จานไม่ใช่หมูนะลูกเอ้ย ใส่หมูกับแจ่มนะเร็ว
ของหน้าอยู่แถวสามชัยครับตอนนี้
เพื่อนที่ผมว่า
ไปนะครับไม่มีเป็นตำแหน่งนายกเขากับมาคือเดียว
ท่านได้กินเยอะครับพอจะย่างครับตอนนี้ พอจะย่างครับ
โอ้ยมันถามเนาะ
บ้านอย่างหลานยังว่า
อันบอกว่าสั่นลองพูดกับ
ก็มีเป็นตำแหน่งไม่ได้เพื่อจะมาจากคนพูดเขา
นั่นแหละเออ
เพราะกันมันก็ที่เห็นว่าเพื่อนเขาจะไปหาเขา
มาแล้วครับกินน้ำกัน
ว่า
เอ๊ะเขาต้อง
กินข้าวแรงกันครับผม
เห็นว่าเขาจะไปหา
มีเรา
เออก็ธรรมดาล่ะ
เขา
ถ้ามีพี่เห็นว่าเขาเราไปแสดงให้เราไม่ได้มาเด้อ
นี่บอกให้นายกว่า
ก็ซ้ำกันกับหน้าบ้านน่ะเนาะ
มันต้องไปเพราะว่า
แหม มันต้องไปมันจะคือ
มันก็ซ้ำหน้าบ้านนี่แหละ
มันหน้าว่าน
ซ้ำหน้าบ้านซ้ำ
เขาบอก
เอามาเอาก่อน
มันหน้าว่านคือแบบ ก็ต้องไปนะ แต่ที่จริงว่าจะตีหาคนหมดแล้วมันจะ
4-5 คนหมดแล้ว
เอามาก่อนครับช่วงนี้
จอกอันนี้มันจอกก็ดีนะ
ไอ้วัด
นี่บอกเมียมันจะแง่กินเป็นสอบ
พ่อเราขาวแบบ
เอาไปให้เรานะ
เนี่ย
มาแล้วครับ
แต่โมง
มา4 โมง
แล้ว
เปิดกับ5 โมงเปิดแล้วก็เพิ่งที่เปิดแล้วของ6 โมงแล้วก็ยางรองานกันรอบสองรอบ
มีโอกาสจะเป็นด้วยนะครับ สัญญาครับผมยินดีต้อนรับครับผม
จัดใจอยู่นะบ่รู้ว่าจะไปกันไปเต้นน้ำมองอยู่หมดเลย
เออลำโพงเป็น
ยินดีต้อนรับครับผม
น้ำมองยันอยู่เขาว่าซั่น
ม้วนลำโพง ลำโพงมันจะใส่หมดนี่
ขึ้นนี่แต่ม้วนก็ยังอยู่
ของเหียนโนนิ่มบ่ว่าจังได๋โนนิ่มบ่
ซอยไปไหนครับ
มันโซนี่มันจะใส่
โอ้ เจียวแสบเลยเจียวโอ้
ของอันคู่เนี่ยนะคู่กันน้องสาวผู้รักบ่
คู่สองคู่รัก
คู่สองผู้รัก
อยู่ใส่บ้านมันหูใหญ่
นี่นะไป
เพราะมัน รถสร้างนี่ล่ะจ้ะของนายกสนั่นแหมใช่นายกสนั่นแหม
โอ้ยมันเอาจ้างไปหลายมัน
โอ้หมอน
เราหลายมันได้40,000
โอ้
สวัสดี
ติขาย
โอ้
เครื่องเสียง
ครับผมดี
4-5 หมื่น
เขา
หมอลำ
อยู่ดิ
ยังเป็นนี่ได้หาทีอยู่
วงว่ามานี่ฮะ
4-5 หมื่นอยู่ดิพี่
หมอลำวงว่ามานี่
ไปเห็นตัว
ไปบ่
แพงอยู่ดิ
ไปบ่
ขายเลยว่า
เออได้อยู่เนาะ
เป็นพี่เฮ็ดพี่ก็ที่เอาแบบนี้แบบเอาลงเหมาเลยนะ
เมาบ่มื้อนี้นายตัวบ่ครับผม
เอาบ่ได้บ่เดี๋ยวบ่
บอกว่าเอา
บ่เอาเหรอคะ
เดี๋ยวไปเอาอยู่น้ำฝนไปเอาอยู่
กระดานลายมือนั่นเอาแดงเอาขาวเบีย
โตไปซื้อน้ำโคกมาสิ
ดีโดด
ท้องบ่ดี
อบต
ท้องบ่ดี
แดงที่เรื่องอบตแก้ขาว
มีคนสงสาร
เรื่องหอเว้ยเบียอยู่เฮาน่ะ
เก่าแล้วเมาตกที่เกษียณเนี่ยรถมันรถแล้วเบอร์โซ
แซ่บๆครับ สูงอยู่บ่สูงอยู่
กินว่ารถแม่งของ
เบิ่ง
เดี๋ยวส่งตัวไปตรงมือ
สู้กันเนาะ
เดี๋ยวทำพาไปทำมือทำพามือ เมาเราบริการผู้บน
สุกจนใหม่
ตรงมือนั่นหนีป้าเท่าเลยเท่าหายอยู่
บอกว่ากูลงมานี่ข้าวเดียวนี่
เว้ย
บอก พอไอ้แก้ว
ห่วย
กูจะขึ้นเมื่อไหมอยู่
หลายห้องมาอยู่แล้วเนาะ
เอา
โอ้หลายคนว่าเรื่อง
รู้บอกกันที่ละ
โอ้แล้วโทรศัพท์กูเปิดสองมือแล้ว
เอามือเปิด
เนี่ยต้นใต้อยู่เนี่ยเรา
บ่ได้โทรว่า
โอ้ยพยานอย่างเนาะ
โอ้กูยิงกันว่าน้ำมัน
ก็ไม่ต้องรับเด้อพี่นายแต่งตัวเท่
บ่รับยังไงฉันสิฮู้ว่าเบอร์ไผเป็นเบอร์ไผ
ดีครับ
มันก็เว้าไปตัว
ผมชอบสไตล์ที่มากครับผมขอบคุณมากมากครับผม
กูซื้อโทรศัพท์สองมือ
จานทีม
ดีวะ
บ่มา
เงินบ่เหลือบ่ยากมาหัน
ฮะ
เออเศร้าห้า
คือว่าซื้อสไป
ยังไม่กินเราบ่ถึง
บ่
แล้ว การซื้อสไป
เป็นได้แล้วนั่นนะธุรกิจอะไรไปได้อยู่ป่ะ
โอ้ย เป็นไรเว้าไปทั่ว
ค่ะ
ไอ้เรียกว่า โอดีเนี่ย
ขอบคุณมากครับย่างหมูครับผมมื้อนี้
จ้ะ เดี๋ยวนี้เขากำลังขยายเป็นคริปโต
เอ้าคือว่าเรื่องบ้านคือล่มแล้วโอดีเนี่ย
พอได้ละจ้ะ
ล่มแล้วดิ ฮะ
เดี๋ยวนี้เขาสื่อ บ้านที่ขอนแก่นสามหลังเหรอ
แต่เว้ยคือล่มแล้วเรื่องบ้านล่มแล้วนี่แหละที่เห็นของเขา
เมื่อนี้มีจังไหนกินจังไหนอยู่เนี่ย
สวัสดีเลยครับ
ดีก็อันไปนอนอยู่ดอกสามเนาะ
มันแม่นล่มหรือบ่ลองถามมึงดู
พอจ้ะ
นอนอยู่บ้านเจ้าของอยู่นี่
บ่
นอนอยู่บ้านเจ้าของ
จ้ะอย่าว่าได้อยู่ได้กินไป
โอ้บ่
ถ้าได้เลี้ยง
แนว
เมื่อไหร่
เขาไป
แบ่ง
ไม่ได้ชวน
ค่ะคือ
เจียว
ขอนแก่น
จังเดี๋ยวนี้
แบ่งจอด
นี่ไปหาพ่ออยู่
นะ
ใส่หาเห็นโอ้บ่เห็นแล้วล่ะ ตัวนั้นก็ล่มไปแล้ว
อืม
โอดีก็ล่มล่มทั้งสองเลยโอดีล่มแล้วดิ
ชอบ
อย่างนี้ขึ้นมาล่ะ
บ่แม่นบ่ลองถามฮะ
อย่างนี้ขึ้นมาล่ะ
พอนะ
ก็บ่ได้เด้มันคือสิได้
พอได้เหรอเขางงเลยยังเฮ็ดอยู่
ผสมมัน
มัน
ลงมาใหม่
อืม เอาลงมาไหม
เป็นไงแม่สบายดี ไม่ได้แวะเรียนนั่นเสีย ไปมือหนังกับข้าวไปใส่ของแค่นี้แวะเรียน
ได้อะ ฮะ
เป็นตามภาษาเจ้
ไปผู้เดียวน่ะ เขาไปเสื้ออะไร แล้วแก
ไปซื้ออะไร
เอาเงินให้
28ครับผม
แม่ดวน เลยฝาก ไปมาจากบ้าน
ในเดือนนี้
ฮะ
โอนไปแล้วสองคน
บ่ตะพุ่นบ่ โอ้นี่ฮาเล่
ลูกค้า
ไม่หรอกว่า
พอดีไปซื้ออะไรเลย ไปก่อกันเลย
มาแม่นะยายกินเบียร์ป่ะ เอาเบียร์มั้ง
ไปอ่ะ
ฮะ
ว่ามันคิดว่าบุญ
นี่กินเหล้าป่ะเอากินเหล้าสมะ แน่ฉัน เอามาฮะ
ก็เดิม
ลูกน้องอยากเบียร์นี่เขาแก่นี่มา พี่กระบุนด้วยมาตี
ไอ้
เอาไว้แล้วนอนเลย
ประเดิมป่องนึงแล้ววังแรง
อ่ะ เริ่มเลยจ้ะ
คือจังหนูแท้
หมู
ว่า
หนูจังไหนหนูเพราะว่าพักกันอยากหนูเพราะว่ากันไปซื้อหนูของเขานี่200ได้3ตัว
ไปขาย
ของขาวหน่อย
ไม่แล้ว
หนูตะลื้อไหมเรา
แม่หนูพูด
พ่อกินนี่เราแพ้ให้พ่อ
ไอ้
เขาเรียก
ลูกที่อัน ก้อยว่าหาตัว300ลูกฝัน
น้องที่ผ่านมันจะเป็นยังมาเรียกมามาเนาะ อยู่บ้านไก่
เน็ตบดีไว้แล้ว
นั่นเอง ไฟ
ไปตามขานมันจะออกอีกไหมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พันไม่ไปตอนหลังกู ไปเปลี่ยนแต่แม่ยังเรียนเขาไม่เรียน
กล้า
มันมาเป็นยัง หลอดมันขาด
หลอดยาวหลอดยาว
อยากไว้พี่ไป
มีความสุขนะครับคิดไปความย่าง
ตายไปแต่ฝรั่งมือมันทำได้ไงบ่เออ
มาแล้วครับไปจวดน้ำกัน
อะไรอย่าง
สวยไม่เป็นของ
อะไรไม่อย่างอ่ะ
ไหน
ฮะ
ไปยัง
ป่า
นี่เอาแค่นี้เรื่องใช้แค่นี้
อะไร
นี่นี่ก็
รู้แล้วอ่ะ เทพบุตรโซโล
เฮ้ยถึงบ้านนี้ไม่หยกเลย
แล้วมันไปกินน้ำไม่เจ้าดีๆกัน เจ้าหมาเจ้าหมาอะไรบอกเจ้า
ก็เลยพาเอิ้นเจียว
ผมไปกินหมูกระทะผมก็บอกกินมันกินหมูนะ กินอะไรได้กินน้ำจิ้ม
ไม่ได้
เอา
ตั้งเข้าเลยเข้าหลงมันจะก็กิน น้ำจิ้มมะพร้าว กินได้น้ำจิ้มมะพร้าว
งานกูมือได้ไหม
เตรียมเป็นเดือน จัดแค่มือเดียว
ตอนเป็นหนึ่งก็ได้หนูจัง
ทำกันกับทหารล่ะ ฝึก3 เดือนบัดมือ ไอ้ อันนั้นก็คือมือเดียว
ก่อนกัน
มืออีหลีแค่มือเดียวเท่านั้น จบหลักสูตร
สารมันมีเจียวมีแต่ผักที่นี่
จบแล้ว มือรับไปมันจบแล้ว
ไม่ใช่ครับคุยพักแหละ
เดี๋ยวก่อนไปตัวเฮ้ยมาเนี่ยเขาเอาปัดเขาเตี้ยวปัด
เอามันคือผมฮะ
ผมใส่บีครับ
โอ้
บีแท้
เอา
นี่แหละบอกหนูไปเห็นคือตาปกติ
ก็พักเดี๋ยวเขาท่าเลย
เอาใส่ให้เลย
เมือง ไปวัดมันยังเป็นวัดมันยัง
เสียพง เสียพงมันนอนหรือเปล่า ไม่ร้านหรอ
บ่ถูกด้วยกันเลยค่ะ
นอนอยู่บ้าน
แกนอนอยู่บ้านแกบุตรอยู่
ฮะ
บ้านตะม่วง
ผมโทรมามัน
ตัวหาว่า
ก็หา
บ่มีเบอร์
ผมบ่มีเบอร์เนี่ย ผมมี
เอาเบอร์กันอยู่ว่ามัน
แกมาบ่มาแกมาบ่ได้หรอก
ผมมา
แกถ้านั่นอยู่โอ้หนูลืมบอก หนูออกมาเห็นแกอยู่แกยกรถอยู่รถชนกันอยู่ทางเขาไปลงหน่อย แกเอารถยกไปยกรถอยู่
หนักแล้ว
ลืมคือพ่อหนูอ่านผ่านมาหนูจะล่อเบิ่งอยู่แต่มันรถคนหูจักกัน รถหกล้อตามกับรถปิกอัพ แล้วล้อมันแตกจนว่าได้เอารถยกไปยก
วัดมาไหน
ได้ไปอีกละ เดี๋ยวอาจารย์ทุกคน ไม่ใช่ที่นี่ ยายจะมาไม่แก้ม ฮะ
ไม่อยาก
มาเด้อเขาก็กินได้ค่ะทุกคน
การคนมีความรักเขาจำเป็นต้องกินข้าว
ไม่สั่นมา ก็หิวเขามา
เรียกเขาไหมอยู่ไหน
น้องมีความรัก
เอามาลงคุณมีความรักสนอง
มากินเขาได้ป่ะ
เอาขึ้นมาได้ยกเลยเอามากิน เอากินน้ำเลย
น้องเฝ้าเธอจ้าแม่ที่
เอามันมีตลอดในความรักอะ
ระยะยางไปเอาเล็กขีบไปนู้นเนี่ยนะ เล็กขีบทานโอ้เล็กขีบมันเนื้อ โยมองสั้นนั่นน่ะ สั้นแก้วน่ะเด้อ
ผู้ใดงามๆโอ้หักเลย
หอดครับ
มันสิมาเขาบ่
มันจะมาเอาบอลเลย โอ้ยนายกมือไก่มาเมื่อกี้เนี่ยว่าโอ้คุณลุงใจแล้วนอนมาแรง
อย่างหัวมันว่าจะห้องเด็กมาเขาพอ
แต่ว่า
มีความสุขความสุขของเจ้าของ
หมูแดงหมูแดงเขานอนกันเขาสิฝันลูกเดียวล่ะ
เห็นคนงามเขามักคนงามนั่น
เพราะว่า เบิ่งแล้วโอ้เขา มาคนงามแต่เขา
มันมีความสุข
ฮัลโหล
เขาว่าเขามาก็เรื่องของเขา
เป็นเรื่องของเขา แต่เรามีความสุขก็พอ
เรามีความ เขาถึงที่สุด ว่าเขาหักเขาว่า
แต่อยู่ในห้องน้ำยังมีความสุขได้เนาะ
บ่หอดนั่นละ
เอา เก็บห้องปวดกี่นี่นาย มันทรมานบ่
ทรมานแล้ว
ขันบ่ได้ไปปล่อยในห้องน้ำ
โอ้ย
พอได้ปล่อยปุ๊บเนี่ยมันสิมีความสุขทันทีเลย
ยังกินยังอยากไปได้บอกเรื่องกินเรื่องรสไหมล่ะ
ก็เป็นหยังเราก็จะร้อน
โอเค
บ้านแบบไหน
จ้ะโอเค นะคะเป็นหมกหอน
บ้านแม่ครับ
เล็กกีบก็มีพระกันเอามือมาอยู่สมพื้นเนาะมันยังห่อนแบบนี้
นคร
อืม
ไอ้ พวกหมู่อันโรงงาน แป้งนั่นคือว่าไอ้พวกหมู่อัน วีโอพวกหมู่อาพีพวกหมู่อันไอ้ไฮโฟนเขา
อ่ะก็
ยึดงานขึ้นเนาะ
บ่เอา เขาแนะนำคนดีๆมากเขาถือว่าเอาเงินบาทเขาซุ้มพ้นบ่เอาเขาจะบอกเขาจ้างกัน
อืม
เขาเศร้าเขาจ้าง500,000 600,000
อ่า
ให้เลือกบริษัทที่เลือก บ่เอาแล้วหรอกเขานี่ระบบเงินเห็นป่ะ เขาเศร้าเขาไปรับสินบนว่าที่เลือกผู้รับเหมาคือว่าผู้รับเหมาเงินไปจ้างเขา
อ่า อ่า
โอ้โหแสบสุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย
พวกคอนเซลพวกหมู่อันโปรเจกต์ไอ้พวกหมู่อันไอ้นี่ มีแต่ผู้รับเหมาทั้งหมด
เขาบ่เอาหรอกซุ้มพ้นบ่เอาหรอก ไม่เคยฟังแล้วมันก็บ่เอาหรอกมันประหยัด
นายกกันนายกว่าเราเปล่า
เขาไปเสนอเขายังบ่เอาเลย
เขาเห็นแต่ที่แรก ที่แรก
มันเป็นระบบของเขา หนึ่ง งานของเขานั่น การลงทุนจะ หน่อยลง การลงทุนหน่อยลงแต่ว่างานได้คือเก่า แต่ว่ามันจะยืดเวลาไปเท่านั้น
เขาเสนอมาเขามาติดต่อนั่น เขามาติดต่อน่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้
100 ล้านเขาจะเฮ็ดให้เบิดเขาจะบ่ให้ออกทุกคนออกเลยแล้วเขาบอก แม่ก็บ่เอาแม่ก็ไปเลือก โน่นเนี่ยเขาเห็นไหม60 70 ล้าน เงินพลเหมาแม่ 8 เดือนหรอก
เอากินเหล้าหรือกินเบียร์
เขาไม่อยู่นะ
มันเสนอว่าเอาจักเทื่อ
เบาจะเสือทุกคนก็เคย
เขาสังเกตเบิ่งน่ะ
เบา
ชุมพล
จะบอกความไผเนาะ
ประหยัดกับประหยัดโพสนะเรื่องอาหารค่าอาหารผมจะออกผมยังพูดถามเขาเนาะ บอกคอยยังแก่
ว่าไงยัด แซ่บไปเลย
เหมือนกันเนาะยกออกมากระเป๋าเด้
นี่เด้
แก้วผม
เดี๋ยวนี้ไป
ผมบ่เนี่ย
เปิดเราสุดท้ายมันเรียนที่
ไม่เป็นหมอ
นี่ไปตีลงน้ำมันเขา ว่าจะให้กันก็ได้ก็27ไปที่หอดมือมาอะไรนะเดี๋ยว22พักไว้ตั้ง5 บาท
ไปเลย
ว่าได้เฮ็ดแล้วอุตสาห์เฮ็ดเอาเงินมันแล้วมันถั่วถือพักไปซื้อตั้ง5 บาทเนาะ
ตัวนี้ตัวนี้
ตอนนี้เนี่ยพอบอกยังไม่เท่าเลยเฮ็ดแต่มันแล้วมันถั่วอย่างก็ว่ากินงาน แล้วก็อยากบอกยังค่ะ มันแล้วมันถั่ว
ได้แล้วมันได้
ครับยอด
เอ้า
มัน
มันเป็นเรื่องกำไรที่มันเหลือนั่นนะค่าน้ำมันแล้วน่ะ
190,000น้ำมัน160,000
น้ำมันคอยก็บอกเขาแล้วมาเติมเองบอกเลย
เติมคุณอยู่ใส่
เอาไปเฮ็ดงานอันเงี้ยพวกอันบ้านพวกคุณก่อนอ่ะ แต่เอาเงินมาเติมน้ำมันน่ะบ่เป็นหน่อยมือเนี่ยนะหาแต่บ่เหลือหยังเลย
เขาเติมมา
ครับ
เติมน้ำมันมัน200 ลิตร เราไปเติม เขาซื้อมาไปแล้วหาที่ลิตรจะเติมหา150 ลิตรนะครับเจ้าของผู้
โอ้เผ็ด
ในถังมันจะเป็นซ่องเห็ดแล้วมือก็เพื่อนไม่บ่ล่ะ
เติมเองยังเจ็บนะ แค่นั้นติดรถแสดง60,000 บาท60,000 กว่าบาท
โอ้
คนบ่เป็น
นี่เป็นอย่างเสียใจคน
แม่น
มันต้องเลยมันต้องเลย
เล่เหลี่ยมหลายก็
บ่ได้
คน เฮามัน ตัวคนบ่เป็น
งานแบบ
ตัวคนบ่เป็นกับตัวคนเป็นน่ะติ
โอ้สุดยอดครับพี่น้อง
มันบ่ได้ย่างข้องเก่า
แล้วมันอยู่ในถัง
แม่นครับไปเที่ยวโคราชครับผม
เห็นเดี๋ยวก็
บรรยากาศครับ
เป็นนั่นบ่ได้ยางห้องเขา
มันเขาไปสู่หาที่
โอ้ย
ตาได้เจ้าของเห็นนั่นว่าล่ะ
แม่น นี่แต่เขาตัวเขา
โอ้ย
งานที่อ่อยสีสวย ไม่เป็นมั้ย
เออมันสิลง
คือ
ตามมันสิลงนะ
เขาแต่งตัวนั่นละอื่นน่าจะลงว่ะ มันลง
ไอ้
ซอยหลายเด้อซอยจะ200
นายอัน
สู้เย็นครับ
กินมือกันบอก
มันเบิดแล้วครับ
ฮะ
นิ่งลวกกินเบิดแล้ว
หมดแล้ว
ครับ
เอาใส่กรอบเอาหน่อยมา ก็บอกให้ตู้เย็น
ครับพอกันไหมครับนายตัวผม
ตัวใส่ตู้เย็น ครับ